ไปไปไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะไป โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้โห spider jockey เต็มเลยอะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านอีเวนต์นะครับผมโอ้โหด่านอีเวนต์ก็ยังมีสองธงครับ ยี่ห้า ให้ฟักทองมา ให้ให้อะไรมาก็ไม่รู้โอ้โห ไหนตัวละครที่เราต้องใช้ในด่านนี้คืออะไรไหน โอ้มาไหนครับ มีแต่ฟักทองอ่ะเอ้ย โอ้ฟักทองเต็มไปหมดเลยอือหือซอมบี้กินฟักทองได้ไงของมันเลย เอาไปกินก่อนแล้วกันอืมมันไม่ให้ตัวละครมาเอ้ย ให้แต่ฟักทอง เอามาแล้วครับอือหืออร่อยเฉยโอ้ เป็นอีเวนต์ของตัวละคร หม้อข้าวหม้อแกงครับผมอือหือ สงสัยอยากให้พี่แกมีบทบาทมั่งมั้งสงสัย เพราะผมไม่ค่อยเห็นบทบาทพี่แกมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับต้นหม้อข้าวหม้อแกง มาครับพร้อมธงสุดท้ายครับสำหรับมินิเกมนะครับผม อ่าโอเคครับมาครบครบแก๊ง มากันทำไมไม่รู้สวัสดีวัยรุ่น เอาตัวข้างหลังหาย กินมันลูกกินมัน อีเวนต์นี้ผมต้องตัดออกเพราะมันนานเกินไปอะไอ้ซัฟเฟอร์ไอ้ตัวพวกข้าวพวกแกงครับมันกินโคตรนานเลย เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน จบเกมได้กระเทียมมาเออ ผมไงผมก็ไม่ได้ใช้กระเทียม โอ้สวัสดีครับโอ้โหนี่มันซอมบี้ปลาลูกบาสในตำนานนะถ้าเป็นสมัยเด็กผมนี่มองเห็นมองเป็นรูปเบอร์เกอร์นะฮะเอาจริงๆอะสมัยเด็กตอนที่ผมเล่น อ่ามาเลยรอบนี้เราใช้ตัวละคร ให้คุ้มค่าตัวละครต้นเกมมาให้หมดเลยเอาพริกมาด้วยระเบิด อีกตัวหนึ่งเอาใครมาก็ได้เอาช่างมัน ไหนไหนไหนแล้วก็ไอ้นี่ละ เอาอันนี้ไปเล่นๆดีกว่า ถึงแม้จะยังไม่ได้ใช้ก็เถอะนะ ไอ้ตัวทานตะวันสองหัวยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่ได้ใช้แค่เอามาเล่นๆเฉยๆด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมีแต่ซอมบี้ตัวละคร ปาลูกบาสมา แต่ตอนแต่ตอนเป็นเด็กผมมองเป็นเบอร์เกอร์นะเอาจริงๆใช่ครับผมเล่นแต่สมัยก่อนอ่าด่านนี้มีสองธงโอเคก็กลับมากันต่อแล้วก็ตอนนี้ผมก็เนี่ยฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก่อนที่จะเข้าธงแรกนะครับ บอกเลยว่าของพร้อมมากเลย นี่ เน้นข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดจะช่วยในการชะลอให้รถไม่ยิงนะผม ด่านนี้ผมเลยต้องจัดข้าวโพดเยอะๆครับผม บอกเลยว่าข้าวโพดนี่เป็นตัวแบกมากเลยนะแค่ราคาร้อยเดียวก็แบกเราได้แล้ว นะผม นี่จัดข้าวโพดอีกสักแถวหนึ่งนะข้าวโพดดันตอนนี้เราเน้นแต่ข้าวโพดเยอะๆครับบอกเลย แล้วเราจะมีทานตะวันแถวเดียวแล้วนะครับผมเพราะว่าเราได้สองหัวนะครับผม เรามีทานตะวันสองหัวแล้วบอกเลยว่าดีนะครับผม นี่บอกเลยครับซอมบี้หน้าไหนก็เข้ามาไม่ได้ครับผมบอกเลย อ้าวมาแล้วครับข้างล่างของเรา มาข้างล่างก่อนเลยวะทุกคน ข้างล่างจะโดนโจมตีแล้วไม่ ทานตะวันผู้เสียสละของเรา เอ้ยไม่นายทำลายทานตะวันของฉัน นายมันโหดร้ายมาก ไม่ตายสักทีเอาไป อืมหายนะผมบังอาจทำลายทานตะวันของฉัน ปลูกใหม่เลยอะไม่เป็นไรอะนี่ปลูกใหม่ไม่เป็นไรนี่ครบเซตแล้ว ที่เหลือก็ชิวๆแล้วครับเพราะว่าเรามีต้นทานตะวันสองหัวเอ้าบอกเลยชิวๆ นี่ สบายมากครับตอนนี้ ชิวจัดตอนนี้ชิวมาก ทานตะวันเยอะมากครับโอ้ยอันนี้ติดสตันเลยเนี่ย มาทำไมครับ จะทำอะไรทานตะวันผมอืม รถแหกเลยเอามาอีกคันหนึ่งครับ เอาไปกินอืม ไม่เหลือ บอกเลยครับไม่รอดทุกรายครับผม แม้แต่ซอมบี้ยังเดินเข้ามาไม่ได้บอกเลย นี่โอ้ทานตะวันเหลือเฟือครับบอกเลย ชิวๆแล้วตอนเนี้ย ไม่มีอะไรจะเข้ามาได้ทั้งสิ้น อืม แม้แต่ด่านนี้มันไม่มีซอมบี้ยากครับมีแต่ซอมบี้รถอย่างเดียวนะครับผมมันก็ไม่ได้ยากหรอกซอมบี้รถนะ มีแต่ตัวระเบิดอะไรที่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเอาง่าย มาทานตะวันเหลือเฟือจะมาตรงไหนก็มาบอกเลยผมจัดเต็มแน่นอน อืม ไม่เหลือเอ้ย อ่าเอ้ยมันจะกินข้าวโพดผม โอ้ยไม่ข้าวโพดไม่ตาย อันนี้อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ก็ หายไปซะ เหลือแต่ข้างบนแล้ว ชิวๆข้างบน ฉันรู้ว่านายทำได้ข้างบนชิวๆมาก นายมันโหดอยู่แล้วตัวข้าวโพดตัวแบกของฉัน นี่ข้าวโพดแบกครับมาเลย เออและเราก็ได้ตัวแก้ทางมาแล้วครับเออ ตัวนี้สามารถแก้ทางการโจมตีทุกชนิดมาเลยเรามีพืชใหม่สามารถการโจมตีแบบบนฟ้าได้ทุกชนิด มาเลยเราไม่ได้กลัวแล้วครับตอนนี้เอาตัวต้นเกมมาก่อนเราต้องใช้ อันนี้มาเลยนี่อันนี้ต้องใช้ แล้วก็เอาระเบิดมานี่ไงระเบิดตามสูตรด่านนี้คงไม่ได้ใช้ ไอตัวนั้นแล้วเราต้องลาก่อน ไอซอมบี้วิศวกรการช่างผมไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมน่ากลัวก็คือนั่นแหละตัวละครบนฟ้าทุกชนิดแต่ผมมีตัวนี้มาเลยบอกเลยสบายมากครับผม การทุกอย่างบนฟ้าทุกชนิดนี่เป็นอะไรที่น่าสนน่าสนใจดี มาครับเริ่มโอ้ด่านนี้สามธงบอกเลยมันๆแน่นอนนะผม เดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่แบบได้ของก่อนเลยด่านนี้มันๆแน่นอนสามธง ตอนนี้กลายเป็นข้าวโพดสุดยอดมากในด่านกลางๆประมาณด่านหกด่านเจ็ดเนี่ยข้าวโพดมีบทบาทเยอะมากครับบอกเลย แนะนำให้ควรใช้ครับบอกเลย นี่ข้าวโพดครบเซตครบแก๊งเลยฮะ ที่เหลือข้างหลังก็จะเป็นอันนี้ไอ้จัดไปเลย นี่เอามาบังให้หน่อยฮะการข้าวโพดโดนสูญหาย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบ เฮ้ยซอมบี้การช่างสวัสดีครับซอมบี้การช่าง เอ้ยจะมากินข้าวโพดผมเหรอเออ ซอมบี้การช่าง ทีนี้ก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรแล้วครับนี่สมบูรณ์แบบ ที่เหลือก็รอครับรอรับชะตากรรมได้เลยว่ามันจะมาไม้ไหนพวกซอมบี้ที่เหลือ มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ก็ปล่อยชิวไว้ได้เลยนะครับผม จนกว่าจะมีหายนะเกิดขึ้น นี่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอะโอ้โหมีแต่ซอมบี้หัวกลวยเฮิงก็มาเต็มๆแล้วด่านนี้ อือหือ นี่ไปเลย เออ เฮ้ยมาแล้วนี่ไง กลับไปซะนี่ คิดว่าจะมาขโมยข้าวโพดผมได้ เออหัวหลุดเออ หัวหลุดกันเลยทีเดียว ต่อไปธงต่อไปมาแล้ว โอ้ซอมบี้เยอะครับ แบบนี้ต้อง เออล้างเผ่าพันธุ์นับหน่อยเออ มาอีกแล้วแต่อันนี้ไม่ต้องเอ้ยไม่ต้องสนใจมันนะเพราะว่า เรามีกัน projectile บนแบบนี้ไว้บนทุกชนิดบนท้องฟ้ามาเลย นี่มีตัวกันนะผมมันทำอะไรไม่ได้ อ้าวเครื่องระเบิดนี่ครับเออซอมบี้ยังทนไม่ไหวครับบอกเลย เอาไม่อยู่จริงครับบอกเลย เราไม่ต้องไปสนใจซอมบี้รถนั่นเลยแกต่อไปแล้วเอามาแล้วที่เดิมเจ้าเก่าประจำไม่เคยเข็ด มันไม่มันไม่อยากจะลงตรงกลางเลยหรอครับตรงตรงกลางตรงกลางผมไม่ได้กันเลยเลยนะ แต่มันลงตรงที่ผมกันแล้วไงมันทำอะไรผมไม่ได้จริงๆไอ้ซอมบี้เมื่อกี้เนี่ยมันลงผิดที่แล้วไอ้น้อง เออไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรไม่รู้นะผมปล่อยมันนะ อ้าวรถไหม้แล้วครับรถไม่เข็ดนะครับผม เหมือนเดิมครับเรามี การ projectile แต่ไอ้ข้างล่างนี้จะโดนกินแล้ว ไม่ข้าวโพดผมคุณกินข้าวโพดผมได้ลงคอ นี่ผมมีกัน projectile ทุกชนิดคุณไม่สามารถเข้ามาได้ไอ้ซอมบี้รถ นี่ไอ เอออ้าวจะขโมยทานตะวันครับ ขโมยไม่ได้อยู่ดีครับบอกแล้วนี่ทำอะไรไม่ได้ นะผมอ่าเรียบร้อยรถระเบิดไปแล้วนะครับผม ไม่มีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาได้นะนอกจากข้าวโพดมันจะ ไม่โอกาสติดคลิแบบปาเนยครับผมติดสตันโอ้โห เนี่ยถ้ามันปาเนยเนี่ยถ้ามันปาเนยบ่อยๆก็ดีครับแล้วแต่ดวงครับบางที ถ้ามันปาเนยถือว่าดีมากเพราะว่ามันจะได้แบบไอ้นี่ครับทุกคนจะได้ติดสตันนาน มาเลยวันนี้เอ้ยสงครามปาเนยครับเอ้ยเอ้ย เออ รถระเบิดครับผมเข้ามันไม่ได้เรียบร้อยครับผม ชิวๆครับ เอ้ยพี่แกเขาไม่เคยเข็ดครับ รถระเบิดอีกรอบหนึ่งครับ เออรถระเบิด ทำทำอะไรไม่เคยจำเลยซอมบี้ผมมีกันทุกอย่าง อันนี้กันไว้ด้วยเดี๋ยวมันมา เฮ้ยชิบหายแล้ว ปล่อยให้มันขโมยไปเลยเอามา อ่าเอาซอมบี้ ให้มันขโมยไปเลยอ่ะแล้วก็วางใหม่กันนะผมรวย แต่ซอมบี้ที่มันจะปล่อยมาขโมยจากฟ้าเมื่อกี้ปล่อยไม่ได้ครับโดนกัน projectile บนฟ้าทุกชนิดบอกเลยครับอย่างเอาเมื่อกี้ ที่เหลือก็หมดแล้วหมดวาระพวกแกแล้วอืม ไอ้นี่มันตัวอะไรครับเนี่ยโอ้ตัวละครไร้สาระมาก โอ้ไม่จริงนะเราเจอตัวโกง ตัวสุดแกร่งอันตราย ไม่นะ เราต้องรวมพล ตัวละครที่สามารถฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันได้ มาเลย มาเราเวลารวมพลกันแล้ว นายออกออกไปซะนายหมดประโยชน์ของฉันแล้ว นี่เลยเดี๋ยวเจอพลัง ชีวภาพทำลายล้างสูงเอื้อฮ่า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 ไอ้ซอมบี้แกไม่รอดแน่ ด่านนี้ข้าวโพดตัวแบกครับมาเลย มีตัวยิงตัวเดียวมาเลยข้าวโพดนี่ตัวแบกครับ เอ็ม วี พี ไปเลยลูก นะเป็นตัวอวยของด่านนี้เลยครับนี่ผมยกให้เป็น number one นะครับผมไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ แต่ด่านต่อไปน่าจะมีนะก็คือพี่เต้นะครับผมพี่เต้น่าจะมาทดแทนตัวละครอย่าง ข้าวโพดมาได้ข้าวโพดนี่น่าจะได้ใช้น้อยลงนะด่านต่อไปแต่ได้ใช้อยู่แน่นอนครับโอ้แล้วก็มีพี่เบิ้มของเรานะครับผมอย่างต้นสควอช แล้วก็จะมีตัวละคร เห็ดระเบิดชีวภาพนะผมเห็ดอันนี้บอกเลยว่ามีแต่ อะไรที่แบบระเบิดตุ้มต้ามบอกเลยครับ บอกเลยว่าซอมบี้ยักษ์ต้องร้องไห้บอกเลยครับ เอาผมไม่ลงจริงๆซอมบี้พวกนี้ นี่เดี๋ยวนายคนเดียวแล้วซอมบี้หัวกล้วยนายก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ เออหัวหลุดไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางเพิ่มไปเลย ต่อไปศึกหนักกำลังมา อ่ะ มาผมพร้อมแล้วข้าวโพดสามแถว ศึกขายข้าวโพดประจำปีข้าวโพดต้องอร่อย อร่อยเหลือเฟืออร่อยครับข้าวโพด นี่ซอมบี้เข้ามากันไม่ได้ครับผมบอกไว้แล้วซอมบี้ ไม่มีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาได้หรอกนะผม เอามาแล้วครับ เอ้ย ที่ไซบิ๊กเวิร์ของเรา มันจะทำอะไรผมได้ แล้วก็ยัดไปเลย เออไม่เหลือ ผมบอกแล้วมันไม่สามารถทำอะไรผมได้ ผมได้ทำการเตรียมการมาอย่างดี ซอมบี้พวกนี้มันไม่รู้แผนผมหรอก นี่ เออ ที่เหลือก็จะเป็นศึกของนี่บอกแล้วตัวละครมันดีครับสามารถช่วยสตันได้ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนนี่ให้มันหลับไหล เชื่อมั่นในตัวข้าวโพดว่าเขาจะปกป้องได้แน่นอน ผมมั่นใจ ในตัวข้าวโพดว่ามันสามารถไอ้นี่ได้นะผม นี่ไปเลยเออ ซอมบี้หัวหลุดไปอีกตัวนี่แล้วก็ชิวๆแล้วครับฟาร์มตังกันเลย นี่บอกเลยครับระเบิดสองลูกนี่น่าจะเหลือเฟือนะ ถ้าต้นกาแฟคูดาวไว้ก็ได้สองลูกพร้อมกันในทีเดียว ผมเตรียมพร้อมมาอย่างดีนี่ นี่สองตัวเลยครับ ถ้าไว้กันเล็บผ้าเมล็ดกาแฟคูดาวไว ผมก็ได้จัดเต็มสองตัวพร้อมกันเลย damage นี่บอกเลยนะผมมหาศาล เออเออเออ เหลือหัวควยคนเดียวครับก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับก็แค่รอตรงสุดท้ายมา มาเลยซอมบี้ตัวใหญ่นายพร้อมที่จะโดน ระเบิดของฉันหรือยังล่ะระเบิดนี้มันร้ายแรงมาก เฮ้ยนายทำอะไรไม่ ไอ้ เอ้าลืมไปว่ามันกระถางแตกเออไม่นายทำอะไร เอาไปกินอีกรอบนึงข้อหาทำ ตระกูลของฉันเออหายได้พี่เต้มาแล้วมาเลย ด่านที่เก้าด่านสุดท้ายที่จะท้ายสุดนะครับผมด่านนี้บอกเลยว่ารวมคนตัวเก่งนะครับผมเก่งกล้ามาเลยรอบนี้ผมต้องใช้ตัวละคร ครบเซตนี่ยกเว้นตัวกระหล่ำปีนายตกงาน มาแล้วที่เหลือก็จะเป็น ตัวละครที่สามารถกำจัดตัวละครไซบิ๊กบึ้มของเราได้ มาเลยนี่ ทีนี้แหละผมบอกเลยว่าร้องนะผม ด่านนี้ผมได้แขกสมารับเชิญพิเศษมาครับก็คือพี่เต้เอเซนไฟ พร้อมพร้อมที่มา กินแตงโมสุดแสนอร่อยของเขากันนะครับผม แตงโมนี่หัวแตกเลยครับโอ้ด่านนี้สามธงครับ ด่านสุดท้ายที่จะท้ายสุดนะครับผม มันไม่ท้ายสุดนะครับผมก็คือมันมีด่านพิเศษรอเราอยู่นะครับผมเป็นด่านที่เก็บไว้เป็นความลับสุดยอดดีกว่านะครับผม นี่บอกเลยครับผม เราจะมาถึงด่านสุดพิเศษแล้วถ้าเราผ่านด่านนี้ได้นะครับผม ต้องเก็บไว้เป็นความลับเท่านั้นนะครับผม เออฟาร์มไปเลยครับ ด่านสุดท้ายครับไหนๆก็ท้ายแล้วถ่ายเต็มเลยด่านนี้ไม่ต้องตัดอะไรครับด่านที่เก้าบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนด่านนี้ ถ่ายไปเลยว่าผมต้นเกมว่าผมทำอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับก็แค่วางทานตะวันให้ครบไปเลยต้นเกมครับจะได้มีแสงอาทิตย์เยอะๆนะครับผมนี่ วางไปเลยด่านนี้บอกเลยว่ายาวๆครับด่านสุดท้าย ไหนๆก็เกือบเลยเนี่ยจะสุดแล้วครับผมไหนๆผมก็มาถึงนี่แล้วนะ บอกเลยว่ามันแน่นอน นี่ ที่เหลือก็แค่ รอมัน cooldown ไปเรื่อยนี่บอกไว้ก่อนนี่ ถ้ามัน cooldown ช้าผมก็ใช้พี่เบิ้มนะมันก็เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งครับถ้ามัน cooldown ช้า อันนี้ผมก็ได้พี่เต้มาแล้วนะพี่เต้เก็บไว้ก่อนนะพี่เต้ราคาตั้งสามร้อยนะ บอกเลยว่าต้องกว่าจะใช้แถวหนึ่งก็โอ้โหประมาณพันห้านะผม ก็บอกว่าแพงอยู่นะเหมือนกันนะเนี่ยอืมวางไว้ก่อนเลยวางโชว์สักหน่อย นี่พี่เต้เราครับ damage แรงครับเออสองตัวเอาพี่เต้ไม่ลงอ่ะเนี่ยโอ้โหไง พี่เต้ยังร้องบอกไว้ว่า โคตรโหด นะผม เออแค่แตงโมตัวเดียวก็สามารถทำกลวยไอ้นี่ได้ตายได้คิดเอา เพราะ damage มันแรงเกินนะผม นี่ไหมกลวยหลุดอะบอกเลย มันยังร้องอะครับทุกคน เนี่ยบอกแล้ว มันแรงเกินนะครับผม เอาแค่แถวเดียวพอเพราะราคาพี่แกแม่งแพงมากนะครับผม นี่เอาไปเลยอีกแถวหนึ่งจัดเต็มครับ บอกเลยตัวละครกลวยอ่ะต้องร้องเพราะว่ามันไม่สามารถเข้ามาได้จริงๆเพราะพี่เต้ damage มันแรงเกินไป นะครับผม ถ้าเราจะกำจัดถังก็ใช้แตงโมถึงสองตัวนะครับผม แล้วถังก็จะตายครับผมบอกเลยว่าตัวถังร้องอ่ะบอกเลย แค่นั้นอ่ะร้องจากเลยครับผม บอกเลยว่าต้อง ร้องขอชีวิต ที่แล้วก็วางตัวข้าวโพดไปเลยเป็นกำลังเสริมในการช่วยนะนี่บอกเลย มันไม่สามารถทำอะไรพี่เต้ผมได้นะบอกเลยพี่เต้ผมตึงครับ เนี่ยจะเข้าธงแรกก็ได้บอกเลยพี่มีแค่พี่เต้ก็สบายแล้วธงแรกครับผม เออเออพี่เต้ damage เออหัวแตก เออมือหลุดต่อไปหัวหลุด เออ โอ้ย damage แรงเกินนะครับผมแรงเกิน ที่เหลือก็เปลี่ยนสักหน่อยกัน save ไว้ก่อนเผื่อมีคนมาขโมยแตงโมผม ยิ่งเสี่ยวแตงโมมาอ่ะ อ้าวตัวไม่ได้รับเชิญมา อืมบอกเลยว่า อย่ามาระเบิดนะเออ อ้าวระเบิดแล้วแต่มันไม่โดนพืชเราก็ยังดี โอเคยังรอดตัวไป ไอ้ตัววิ่งไวอย่างเงี้ยสงสัยต้องใช้ พิเต้ถึงสองตัวนะในการฆ่ามันแบบว่องไว เพราะพิเต้มันยิงช้ามากนะผม แต่ damage ที่ได้มานี่มหาศาล โอเคเมื่อกี้ตัดออกไปนิดนึงเพราะว่ามันมีข้อความขึ้นมานะ ก็ไม่ต้องสืบนะครับผมนั่นแหละข้อความจากอินเทอร์เน็ตเฉยเลยนะ อ้าวซอมบี้ถังมาแล้วนะครับผม โอเค มาเลยไวจังเลยเนี่ยโอ้ยยังงงเลย เออมาไวเกินไปเปล่า เอออ้าวหลุดเลยครับบอกแล้วเราใช้แตงโมถึงสองตัวในการฆ่าถังนะ ถ้าแตงโมอันเดียวมันก็จะฆ่าได้แหละแต่ฆ่าช้าหน่อย นี่บอกแล้วมันสามารถกำจัดตัวถังได้สบายครับแตงโมเนี่ย นะครับผมเป็นตัวละครที่สุดยอดครับนี่ไง หัวหลุดเลยทีเดียว เออ ตีแตงโม แตงโม โอ้ย แตงโมหัวหลุดโอ้โหแตงโมโอ้โหแตงโมมาแล้วครับแตงโม แตงโมหวานหวานครับแตงโม บอกเลยหวานเจี๊ยบเนี่ย นี่รอที่เหลือให้มันได้แตงโมอย่างหนึ่งกัน นี่ได้แตงโมมาแล้วที่เหลือก็ รอครับผมแผนปฏิบัติการของเรา มาแล้วธงที่สอง นะครับผม รอบนี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้ครับ นี่ซอมบี้การช่างไม่รอดครับผม เพราะมีแตงโมถึงสองตัว อันนี้เปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่ากันแตงโมโดนขโมยนะครับผม จากข้างล่าง และที่เหลือก็เปลี่ยน ส่วนไอตัวที่ผมตัดออกก็จะย้ายไปเป็นกำลังเสริมข้างหลังแทน นี่ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับเป็นตัวละคร ปกติละที่เหลือก็ชิวๆแล้วบอกเลยคุณไม่สามารถมาทำอะไรผมได้อีกต่อไปครับพวกซอมบี้พวกนี้ ชิวๆครับผม เออ ชิวๆ ซอมบี้การช่างติด stun เออ เอือตาย ซอมบี้ถังมา ซอมบี้ถังก็ไม่รอดครับผม เออ ไอตัวนี้ก็มาแล้วครับ ว่าไงครับวัยรุ่น เออ มือหลุดไปแล้วครับ เออ หัวหลุดรีนะฮะรอบนี้ไม่ต้องเล่นกล่องดนตรีให้ระเบิดเลยครับ ตายก่อนนะผม ตอนนี้ก็คือเอาง่ายไม่มีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาได้ครับผมบอกเลย นี่ ไม่มีซอมบี้ตัวไหนเข้ามาได้จริง อือหือรถระเบิดภายในพริบตา อือหือ อืมบอกเลยว่าตรงกลางนี่คือโดนสองตัวพร้อมกันอ่ะ อือหือ อือหือ เออ หัวหลุด อือหือ ต่อไปได้เจอซอมบี้ยักษ์แล้วครับ มาผมพร้อมแล้ว ไอ้ตรงกลางเผื่อมันมาครับ ผมวางดักไว้เลย อ้าวมาข้างหลังครับ มาข้างล่างครับผม อ้าวโอ้มันทุบไวเกิน มึงก็ทุบไวเกิน ทุบไวจังครับพี่ เหลือแค่ซอมบี้ถังแล้วครับ เหลือตรงกลางพอดีเลย ไหนๆก็ปิดชา ได้รับจดหมายปริศนามาแล้ว อืม จดหมายนี้เขียนว่า โอ้ จากด็อกเตอร์ปริศนาแล้วเนี่ย เขาคือใครกันนะ ไว้ติดตามตอนต่อไป แล้วด็อกเตอร์ที่ว่านั้น อ้าวด็อกเตอร์
Once again.